ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีด้วยกัน มีข่าวอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะขอโปรโมทกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic นะครับ ดอก ห้า ประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ รวมถึง Bad Idea เอ ไอ นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วผมก็ฝากกระดาน Binance Thailand ไว้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกละกัน สภาพคล่องดีเหรียญเยอะนะครับ เราก็จะมีระบบการ earn การ staking ตอนนี้ยื่นกับกลตอยู่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ มาข่าวแรกกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นของชอนโอโนแลนนอนนะครับ โพสต์บน X วันที่ สิบหก พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งไม่ได้มีอะไรมากนะครับ คนนี้เป็นลูกชายคนเล็กของจอห์นเลนนอน ผู้ร่วมก่อตั้ง Beatles นะครับ ในตำนานและนักดนตรีซีน โอโอโนเลนนอนนะครับ ตัวนี้ก็ได้ไปที่แพลตฟอร์ม X เพื่อแบ่งปันมุมมองเกี่ยวกับธรรมชาติของจิตสำนึกนะครับ เราก็เชื่อมโยงจิตสำนึกกับเทคโนโลยี ก็เลยเป็นที่สนใจเตะตาของอีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์ก็เลยทำการรีทวิตนะครับ แล้วก็ให้ความสนใจในบทความนี้ ต่อมานะครับก็เป็นการโพสต์จาก X จาก Push Pendra นะครับ Science นะครับ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันไอ ข่าวเนี้ย คือตั้งใจจะมา กาวนะครับ ระหว่าง XRP กับ Dogecoin นะครับ ตอนนี้เขาก็มีการบอกถึง เอ็กซ์ ดอท คอม ด้วยนะครับ ชุมชนคริปโตก็เป็นกำลังใจนะครับ ที่จะเกิดตัวของโดเมนของ เอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ เพราะตัวเนี้ยเดี๋ยวจะเอาไปใช้กับ Super App นะครับ ที่จะเกิดขึ้น แต่ตอนเนี้ย อ่ามันยังไม่ได้ confirm นะครับว่า Dogecoin เนี่ยจะถูกเอามาใช้เป็นหนึ่งในการชำระเงินของ Super App หรือเปล่านะครับ แต่ผลประโยชน์ในระยะแรกเนี่ยจะเป็น XRP นะครับ ที่จะได้รับ ตอนนี้เราก็ติดตามเอาละกันนะครับว่าตัวของ XRP นะครับ มัน มันจะถูกกล่าวเมื่อไหร่นะครับ โดยภายใต้ การกล่าวของอีลอน มัสก์นั่นเอง ต่อมานะครับเป็นเหรียญ Worldcoin นะครับ อันนี้ก็ Worldcoin เนี่ยโพสต์วันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ใน X นะครับ ก็ Worldcoin นำโดย Tools นะครับ for Humanity ของ Sam Bank Sam Altman นะครับ ก็ได้เปิด ให้ Worldcoin เป็นเหรียญนะครับ ที่อยู่ใน Layer สอง ของ Ethereum นะครับ ก็ในชื่อของ WorldCoin นะครับ ก็เป็นบล็อกเชนใหม่ที่ออกแบบโดยมนุษย์นั่นเองนะครับ ก็ WorldCoin ก็เป็นเหรียญ เอ ไอ นะครับ ฉะนั้นมันก็น่าจะเข้าไปผนวกกับตัวของ Ethereum แหละ นะครับเพื่อจะเป็น layer สอง ก็จะถูกใช้นะครับบนเครือข่ายของ Ethereum อ่ะต่อมานะครับเป็นข่าวของ GameStop สั้นๆนะครับช่วงนี้ GameStop ข่าวไม่หยุดนะครับ เพราะว่า GameStop เนี่ยมีประสบการณ์ในการปั่นเหรียญมีมกับหุ้นมีมมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ทุกคนเนี่ย นะครับไม่ว่าผู้ค้าปลีกฟอรัมใน Wall Street Beat นะครับ แล้วก็ Reddit เนี่ย ต่างก็มีการโพสต์ถึง GameStop นะครับ GameStop ต่อก่อตั้งขึ้น หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ ก็เป็นรูปแบบร้านเกมหรือวิดีโอเกม นะครับ แล้วก็ อ่าเป็นเกมในตำนานแหละนะครับ เกิด ทำเกมแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังก็เลย เอาออกมาขายเป็นหุ้นนะครับมันเป็นหุ้นมีม นะครับ ก็มีคนเข้ามาซื้อนะครับ เกิดการปั่น ต่อมาพอปั่นจาก GameStop ก็ไป Dogecoin นั่นแหละ นะครับ ตอนนี้ GameStop ก็ถูก กล่าวค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่า ประสบการณ์ในการเพิ่มขึ้นของ GameStop เนี่ยก็มาจาก อีลอน มัสก์กับโรบินฮูดนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวก็เราก็ดูกันต่อไปว่า GameStop เนี่ยจะเข้ามา เสียบจังหวะของตลาดให้เหรียญนะมันราคาพุ่งไปยังไงบ้าง เดี๋ยวก็เราก็ ไปดูด้วยกัน ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของชิบะนะครับ เนื่องจากชิบะเนี่ย ก็ มีการ ร่วมกับร้านอาหารเวลี่นะครับ เป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ของ Very Friend เอ็น เอฟ ที นะครับ ก็เป็นการอัปเกรด เอ็น เอฟ ที แล้วก็เป็นการประกาศครั้งที่สองในปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อสนับสนุน แฟรนไชส์ร้านอาหารของเวลี่นะครับกำลังเติบโตในยุโรป ก็เพิ่งได้รับการปรับโฉมใหม่อย่างน่าทึ่งในคอลเลกชัน Very Friend เอ็น เอฟ ที แล้วก็อัปเกรดโดยชิปนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับ เราก็มีการใช้การชำระเงินแบบ DeFi ด้วยนะครับ สกุลเงินดิจิตอลเปิดใช้ร้านอาหารเปิดใช้ตัว Very Friend เอ็น เอฟ ที Collection นะครับ แล้วก็ชุดนวัตกรรมของ เอ็น เอฟ ที จริงๆ คือเปิดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเนาะ แต่มีการอัปเกรดสักนิดหน่อย แล้วมีรองรับร้านอาหารและธุรกิจการจัดเลี้ยงยอดนิยมในอิตาลีประมาณ หนึ่งทับแปด นะครับ แล้วเตรียมตัวพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง นะครับ ตัวของ Collection ก็เป็นการแจ้งให้คร่าวๆว่าเดี๋ยว เอ็น เอฟ ที เนี่ย เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงน่าจะเป็นการลด อาหารหรือว่าเป็นการได้ ได้โปรอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวก็ต้องไปฟังอัปเดตในวันหลังนะครับ มาข่าวสุดท้ายด้วยกันนั่นก็คือข่าวของ PEPE นะครับ ก่อนที่จะเข้าข่าวของ PEPE ท่านใดสนใจนะสำหรับเหรียญ ดี เอ็ม ที ซี นะครับ หรือ Diamond the Cat ถ้าสนใจผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ซื้อได้ใน Reddit กับ อ่า โอ อ่า ใน Bird Eye นะครับ ถ้าเกิดซื้อไม่เป็นก็เข้ามาในกลุ่มของ โอ เค เอ็กซ์ อ่ะ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ PEPE ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเรื่องของราคามากกว่านะครับ ช่วงนี้ราคาของ PEPE ก็ไม่ได้ขยับดีเนาะนะครับ ส่วนหนึ่งก็ได้สะสม PEPE จำนวน หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านโทเค็น วานขาย PEPE ได้ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่มีการถือครอง หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ เทรดเดอร์ถือ PEPE อีกประมาณ หนึ่งจุดสองหก ล้านล้าน มูลค่าประมาณ สิบสี่ ล้านดอลลาร์ และเหตุผล ตอบแทนจากการลงทุน อาร์ โอ ไอ นะครับ สูงถึง เก้าร้อยสี่สิบสาม เปอร์เซ็นต์ ต่อทวิตนะครับ อันนี้ก็ PEPE เริ่มมีการรินขายนะครับ แล้วก็ PEPE ก็ทำกำไร โดยที่เขาได้ซื้อ PEPE เกือบทุกวันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ หนึ่ง ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นช่วงที่ ราคากำลัง กำลังขึ้นพอดีเลยเนาะในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็โดยใช้เงินประมาณ หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านดอลลาร์ เพื่อซื้อ PEPE หนึ่งจุดสี่ ล้านดอลลาร์นะครับ สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้ว เขาขาย PEPE ได้ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านดอลลาร์นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตำแหน่งทั้งหมดในราคา หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านนะครับ อันนี้ข้อมูลมาจาก Look On Chain วันที่ สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ดังนั้นข้อมูลในวันนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ แล้วก็ ตัวของ PEPE Dogecoin Shiba อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เราก็ฝากเหรียญต้นน้ำไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็เป็นหลักสูตรเหรียญต้นน้ำ ถ้าเกิดใครสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็เป็นหลักสูตรที่ช่วยในการศึกษาเหรียญต้นน้ำนะ นะครับ แล้วก็ใครอยากที่จะเรียนผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็สามารถเข้าไปถามได้ นะครับ เป็นลิงก์เกี่ยวกับเรียนเหรียญต้นน้ำเลยก็ดูใต้คลิปนี้ได้ นะครับ ก็ตอนนี้ อ่า PEPE นะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ เขาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ สี่ตัว พันสิบสอง นะครับ ตอนนี้เขาบอกว่า อ่า แนวต้านสูงสุดคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ดอลลาร์ นะครับ แต่ตอนนี้เนื่องจาก แรงเทขายเนี่ยเริ่มหมดแล้ว นะครับ แต่ว่า ตัวของแนวต้านเนี่ยเริ่มที่จะรันแล้วก็เป็นโมฆะแล้วนะครับ เหมือนกับ PEPE เตรียมไปต่อ แต่ไปครั้งนี้มันไม่ได้ไปเป็นพิเศษเหมือนตอน ประมาณสัปดาห์ที่แล้วไงนะครับ ก็ อ่ามันเริ่มเคลื่อนตัวเนี่ยนะครับ จากสาเหตุหลักๆนี่ก็คือเรื่องของ ของตัวของ PEPE เองนะครับ เขาเริ่มมีการเคลื่อนตัวเรียบร้อย นะครับ แล้วเขาก็ดู แนวทางนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้ผมว่าน่าเขาจะเขาน่าจะไปตาม Bitcoin แล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งตอน Bitcoin มันเริ่มลงแล้ว เดี๋ยวเขาจะมามาเล่น PEPE กันนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆดูเป็นจังหวะนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะก็มีเหรียญมีมหลายตัวนะ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน